สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เรานะครับยูทูบเบอร์นะครับจะเดินทางนะครับไปให้กำลังกำลังใจลุงนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งวันนั่นก็นั่นก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สรุปแล้วนะครับสองวัน เอฟ ซี นะครับลุงนะครับลุงใช้เวลาสองวันนะครับที่จะ นัดสืบพยานนะครับอันนี้เป็นนัดสืบพยาน เอฟ ซี นะครับ ในกรณีที่น้องชมพู่เนี่ยหายเวลาไหน นะครับเท่าที่ทราบมานะครับพรุ่งนี้นะครับก็ยูทูบเบอร์นะครับก็มีบางส่วนนะครับที่ อยู่กกอกนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะ เดินทางนะครับไปให้กำลังใจลุงพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ มียูทูบเบอร์นะครับที่เดินทางเนี่ย ไปนอนค้างนะครับที่ ใกล้ๆกันนะที่จังหวัดมุกดาหารนะครับที่ในเมืองนะครับ ก็ไปแล้ว สองสามช่องมั้งไอ้ที่แบบแบบว่าไปนอนนอนค้างเนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้เขาก็ได้แบบ มาถึงที่ศาลมุกดาหารอย่างเร็วนะครับ แล้วก็บางส่วนนะครับก็อยู่ที่ จำปาดง นะครับอยู่จำปาดงที่เขา น่าจะเดินทางจากจำปาดงมาศาลจังหวัดมุกดาหารเลย นะครับไม่ต้องแบบว่ามากกอกแล้วก็ไปมุกดาหารนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่เขาจะต้องเฝ้า ที่จำปาดงนะครับเมื่อกี้ไปถามแม่คำใสแล้วนะครับพ่อฟื้นนะพรุ่งนี้พ่อฟื้นไม่ได้ไปศาลนะครับก็คือจะรับอาสา เฝ้านะครับที่จำปาดงให้ลุงนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอฟ ซี ก็รู้นะครับว่าช่องไหนนะครับที่ไป เดินทางไปให้กำลังใจลุงกันบ้างที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ได้เห็น นะครับว่าใครไปบ้างนะครับแล้วก็ใครอยู่ใครไม่ได้ไปนะครับ ส่วนเรื่องรถนะครับเรื่องรถที่จะไป นะครับส่วนของแมงกะบี้นะครับตอนแรกผมก็ ยังไม่รู้นะครับ อตอนแรกนะครับเมื่อช่วงบ่ายผมไปเจอยายจำลองนะครับ ยายจำลองก็บอกว่ายายจำลองไปกับรถพี่นาทีนะครับมีพี่แดงมีแมงทับพลูนะครับแล้วก็มีใครอีกไม่รู้เนาะ นะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราไปรถพี่นาทีเนี่ยผมว่าไม่น่าจะพอนั่ง นะครับ อ่ะก็เลยคิดอยู่ก็เลยมาซื้อร้านของร้านค้านะครับ ซื้อของร้านค้าที่กกอกก็เจอกับพี่สมบัตินะครับ พี่สมบัติเนี่ยเราก็เคยไป ผ้าป่ากันที่ศรีสะเกษนะครับก็เลยถามเขาว่า พรุ่งนี้พี่สมบัติไปศาลมุกดาหารไหมครับ พี่สมบัติก็บอกว่าไปเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะจะไปตามลุงหว่างด้วยนะครับก็คือจะชวนลุงหว่างไปด้วยนะครับแล้วก็มี ลุงหว่างพี่สมบัติแมงกะบี้นะครับผม ส่วนคนอื่นยังไม่รู้เนาะนะครับอันนี้คร่าวๆไว้ก่อน เอฟ ซี นะ คือพรุ่งนี้นะครับถึงจะรู้ว่า มีใครบ้างนะครับที่ได้เดินทางไปเนาะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็ไลฟ์เลยนะครับไลฟ์ช่วงเช้าเลยนะครับ คืนนี้นะครับผมก็จะนอนเร็วหน่อยนะครับนะ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็นอนแล้วนะครับ ก็เก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้านะครับ ก็น่าจะตั้งนาฬิกาปลุกประมาณสักตีห้าครึ่งนะครับแล้วก็อาบน้ำอะไรหกโมงออกมาเตรียมตัวนะครับแล้วก็เดิน ไปที่หน้าบ้านลุงนะครับว่ามีช่องไหนที่เตรียมตัวจะไปบ้างแล้ว นะครับเราจะได้นัดกันนะครับ พรุ่งนี้ก็มีก็มีหลายช่องนะที่จะไปน่ะก็เกือบเกือบทุกช่องนะนะ ก็ พ่อเปาแม่ออฟไปนะครับไปอยู่นะครับผม แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่เขาจะไปนะครับผม ก็พรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็เป็นวันนัดสืบพยานนะครับวันที่สามสิบ นะครับมิถุนายนแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เชื่อว่า มีช่อง YouTube นะครับพรุ่งนี้ถ้าไปที่ศาลแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่กลับกกอกหรือว่ากลับจำปาดงนะน่าจะนอนค้าง หนึ่งคืน เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ย ต้องไปที่ศาลมุกดาหารอีก ถ้าเกิดว่าไปกลับไปกลับ ค่าน้ำมันมันแพงนะครับ ส่วนพี่สมบัติเนี่ยน่าจะไปกลับนะ เอฟ ซี นะครับ น่าจะไปกลับ ผมก็ ยัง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 ไม่รู้ตัวเองเลยนะครับว่า เออเราเราเราจะไปนอนค้างไหมหรือว่าเราจะ เดินทางกลับกับเขาแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปอีกวันหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี อ่าถ้าเกิดว่าไปนอนค้างมันก็ ค่าโรงแรมขั้นต่ำมันก็ประมาณ อ่าสี่ร้อยบาทเนาะ สามร้อยห้าสิบมันไม่ค่อยมี เอฟ ซี นะมันมันราคานี้นะ นะครับสามร้อยห้าสิบไม่ค่อยมีมีสี่ร้อยเนี่ยสี่ร้อยขึ้นอ่ะ อืมนะครับการเดินทางนะครับมีค่าใช้จ่ายนะนะครับอย่างค่าน้ำมันอ่ะเราช่วยออกช่วยแชร์ นะครับเดี๋ยวผมคำนวณก่อนว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ก็เสียค่าน้ำมันเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเสียน้อยกว่าสี่ร้อยเนี่ยก็ไปกลับก็คุ้มอยู่ นะครับสำหรับสองวันนะ นะครับก็ยังไม่รู้นะว่าพี่บาทจะเก็บเก็บคนเท่าไหร่นะครับแต่ผมคำนวณแล้วว่า ถ้า ไปนอนค้างเนี่ยแน่นอน ต้องเสียเสียค่าห้องนะ นะครับอย่างต่ำเลยสี่ร้อยบาทนะครับผม หรือราคาสูงกว่านั้นก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราไหว นะครับ คืออ่าผมเองก็ไม่ได้มีเงินเดือนมาสองเดือนแล้วนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วมามิถุนามิถุนายนนะครับสองเดือน ตอนนี้ผมก็ใช้ช่องหลักนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับในการไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับเพิ่งเปิดสร้างรายได้เป็นเป็นช่องเดียวครับ ที่ยังคงมีอยู่นะครับ ส่วนช่องผีเสื้อก็ถูกปิดสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ ช่องแมงกะบี้ฟิล์มปิดถูกปิดสร้างรายได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆยื่นอุทธรณ์ทีละช่องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บช่องผีเสื้อฟิล์มให้ได้ สี่พัน sub นะครับผม แล้วก็พอถึง สี่พัน sub ก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็เอาช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับมา ทำคลิปใหม่แล้วก็ไลฟ์ใหม่เก็บชั่วโมงต่อนะครับ ก็แจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับก็พรุ่งนี้นะฮะ เราจะเดินทางไปให้กำลังใจลุงนะครับที่จังหวัด มุกดาหารนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ ก็คิดว่านะครับ ยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่บ้านกกอกเนี่ยครับ เมื่อเขาตื่นมาเขาแต่งตัวเตรียมตัวแล้วเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีการสอบถามกันนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ย มีรถ ไปหรือยังหรือว่าช่องนี้ไปกับใคร นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ ถ้าใคร ตกรถเนี่ยไม่มีรถไปเนี่ยคันนี้พอที่จะมี ที่นั่งว่างไหม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆน่ะไปด้วย นะครับมันก็จะได้มีแบบมันก็จะได้แบบว่าเออพอดีกันนะครับ ก็ขอให้วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ รถพอไปกันทุกคน นะครับมีรถไปกันทุกคนนะไม่อยากให้ใครเนี่ย ไม่มีรถไปนะครับเพราะว่ารู้แหละว่าทุกๆช่องเนี่ยนะครับอยากไปให้กำลังใจลุงกันทุกคนแหละนะครับที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าอยู่มันอยู่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ นะครับตั้งแต่ลุงเขาดังใหม่ๆเลยนะครับ จนบัดนี้ก็เข้าปีที่สองนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ จะมีสองอย่างก็คือ คนที่ไป จากกกอกเนี่ย เขาเขาเขาจะมีนอนค้างที่โรงแรมไหมถ้าไม่มีก็ไปกลับใช่ไหม กกอกมุกดาหารนะครับ แต่ถ้ามีเขาก็จะนอนค้าง แล้วก็จะมาวันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราต้อง คอยอัปเดตกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คิดว่านะครับ ขอให้ ยูทูบเบอร์ทุกช่องเนี่ยที่อยากจะไปเนี่ยขอให้ได้ขึ้นรถกันทุกช่องนะครับ จะได้ไปแบบว่าขึ้นไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี แล้วก็ทำคลิป นะครับ ออกมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี เจอกันแน่นอนนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่ที่ที่เราคุ้นเคยที่เราไปกันบ่อยมากนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ